สวัสดีค่ะ พี่ๆผู้น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ช่อง nutcha studio ก็มีผู้ติดตามครบ ห้าร้อย คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเราได้ทำการ spoil กับพี่ๆไปนะคะ ตามท้ายคลิปว่าถ้าผู้ติดตามครบ ห้าร้อย เราจะทำการแจกมีดนะคะณในวันนี้เราจะมาให้พี่ๆดูตัวมีดที่เราจะทำการแจกกันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมีดที่ทำมาจากเหล็กตะไบนะคะ หัวและก็ท้ายของเขานะคะ จะถูกปิดด้วยอลูมิเนียมค่ะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ จะถูกคั่นด้วยตองเหลืองนะคะ นี่เลยค่ะ คั่นระหว่างตัวปลอกตัวมีดแล้วก็ตัวด้ามนะคะ และตรงนี้ก็จะมีหมุดทองเหลืองนะคะ เป็นหมุดยึดค่ะ นี่มีดตัวนี้จะถูกออกแบบมาเป็นสไตล์คล้ายๆกับมีดพกของทหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ตัวมีดเนี่ยเราทำการขัดขัดเป็นกระจกเลยนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับว่ามีดล่องหน มีดล่องหนที่เราลงไปก็คือตัวนี้แหละค่ะ ส่วนของกติกาเนี่ยอยากจะฝากพี่ๆทุกคนช่วยกันเลือกได้ไหมคะว่าเราจะแจกกันยังไงดี แล้วก็เราจะแจกกันผ่านทางช่อง YouTube นะคะ แต่ว่าหนูจะกลับมาแจกให้พี่ๆอีกทีนึงหลังจากที่หนูกลับมาจากที่ไปทำภารกิจนะคะ อาจจะอาทิตย์หน้าหรืออะไรก็เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีค่ะ แต่ว่าในส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะมาให้พี่ๆทุกคนดูตัวมีดกันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่ทำมาให้กับมีดเล่มนี้เป็นไม้พิเศษเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้ามค่ะ เอ้ย ในส่วนของปลอกค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของมีดนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างคมนะคะ ใครที่ได้รับไปเนี่ยระวังมือกันนิดนึงค่ะนะคะ เพราะว่าช่างก็โดนไปหลายแผลแล้ว <laughs> ค่อนข้างที่จะคมมากๆเลยนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมมายังไงเนี่ย เดี๋ยวหนูจะมาแจ้งผ่านทางช่องทางนี้แหละค่ะ ขอบพระคุณค่ะ